รวบหนุ่มเขมรนิสัยเสียเอานิสัยไม่ดีจากบ้านตัวเองมาใช้ที่ประเทศไทยเข้ามาเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยแล้วขณะที่คนเล่นสงกรานต์อยู่นั้นใช้มีดกรีดกระเป๋าใส่มือถือแล้วขโมยมือถือนักท่องเที่ยวไปถึงสี่เครื่องจับได้คาหนังคาเขาแต่ก็ยังปากแข็งบอกว่าไม่ได้ทำไม่รู้เรื่องถามว่าทำกันกี่คนไม่ได้ทำไม่รู้เรื่องแต่มือถือนั้นอยู่ในกระเป๋าของหนุ่มเขมรคนนี้ถึงสี่เครื่องป้าเดือนมีคลิปมาให้ดูไปดูคลิปกันก่อนเลยนะคะว่าเขมรนิสัยเสียคนนี้จะพูดว่าอย่างไร
พี่เอาโทรศัพท์ออกมาดูดิ น่าจะปิดเครื่องหมดทุกเครื่องเลย
ฮัลโหลครับพี่ อ่าผมเจอโทรศัพท์แล้วครับ มีคนขโมยไปครับ
อยู่อยู่ตรงตรงแยกคอกวัว ทำกี่คน ฮะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำโทรศัพท์เขามาอยู่ที่มึงได้ไง
เครื่องเดียว
เขาเอาซิมออกไปเลยพี่นะ เอากูถาม เอ้ย ทำกี่คน
ไม่ได้ทำ
เห็นกันแล้วนะคะว่าเขมรคนนี้นิสัยไม่ดีเลยนะคะมาขโมยมือถือเขาขณะที่เขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วเล่นสงกรานต์เนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นเวลาที่สนุกสนานเนาะคนเราก็ไม่ทันได้ระวังตัวแต่เขาเอากระเป๋าพลาสติกเนาะใส่มือถือเอาไว้เพื่อที่ป้องกันไม่ให้เปียกน้ำใช่ไหมล่ะทีเนี้ยเขมรหนุ่มเขมรคนนี้ก็เอามีดไปกรีดลักเอาขโมยมือถือเขาไปทั้งสี่เครื่องนะคะสี่เครื่องพอเขาจับได้ก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่รู้เรื่องเอ้าไม่รู้เรื่องได้ยังไงในเมื่อมือถือนั้นนะมันอยู่ในกระเป๋าของคุณตั้งสี่เครื่องไปเอามาจากไหนนะคะคนไทยเราเนาะนะคะสองคนนะคะมีคนไทยเราสองคนรู้ตัวว่ามือถือหายก็เลยตามนะคะว่ามือถือนั่นไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าเขาตามด้วย จี พี เอส เนาะแล้วทีเนี้ยก็เลยได้รู้ว่าไปอยู่กับ ผู้ชายคนหนึ่งถามไปถามมาบอกเป็นคนเขมรจับได้ไล่ทันขอค้นกระเป๋าเจอในกระเป๋าสี่เครื่องนะคะเจอในกระเป๋าตั้งสี่เครื่องโอ้โหนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยเอาไปไว้ใช้ที่เขมรเลยนะคะนิสัยชั่วๆแบบนี้เนาะคนไทยเขาไม่ทำกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเทศกาลสงกรานต์คนกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานลองคิดดูสิว่าทำลงไปแล้วเน่ะคิดเหรือว่าเขาจะจับไม่ได้ประเทศไทยเราเนี่ยมีกล้องกี่ตัวในสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนั้นนะคะเหตุเกิดที่ถนนข้าวสารเนาะนะคะทีเนี้ย ถนนข้าวสารเนี่ยคนมากัน มืดฟ้ามัวดินทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าไปเที่ยวกันไม่รู้ว่ากี่ชนชาติที่อยู่ในนั้นนะคะต่างคนก็อยากสนุกต่างคนก็มัวแต่ห่วงเล่นกันไม่ทันได้ระวังตัวแต่ก็มีคนหัวขโมยแบบหนุ่มเขมรคนนี้แหละนะคะที่จ้อง ที่จะไปขโมยของไม่ได้คิดที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างที่คนอื่นเขาจะไป ทำกันแต่ตัวเองคิดแต่ว่าจะไปขโมยของของเขาเป็นยังไงล่ะไปไม่รอดนะคะรู้อยู่ว่าคนไทยน่ะหูตาเยอะนะคะที่ คนไทยจัดงานเนี่ยรู้อยู่ว่ากล้องวงจรปิดมีกี่ตัวแล้วคิดเหรอว่าจะจับไม่ได้ตามไม่ทันที่เขามาเที่ยวสงกรานต์กันหลายๆคนหลายๆเชื้อชาติแล้วที่เขามือถือหายแล้วตามไม่ทันนั่นน่ะเขาจะคิดอย่างไรเขาก็คิดสิว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนไม่ดีเลยเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยอุตส่าห์ไว้ใจคนไทย อยากจะมาเที่ยวงานสงกรานต์ที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศไทยที่โปรโมทกันอย่างครึกครื้นแต่พอมาแล้วกลับมาเสียของที่ตัวเองรักกลับมาเสียทรัพย์สินของตัวเองในประเทศไทยเขาไม่ได้โทษคนต่างชาตินะเขาไม่ได้โทษเขมรนะเขาโทษคนไทยว่าคนไทยนี่แหละเป็นคนขโมยของของเขาไปเพราะเขาไม่รู้นี่ว่าเขมรคนนั้นน่ะเป็นเขมรเขาคิดว่าเป็นคนไทยแล้วทีเนี้ยต่างชาติที่เขาเข้ามาเที่ยวเนี่ยลองคิดสิเราจะอับอายขายหน้าเขาแค่ไหนเขมรเนี่ยทำให้ไทยเราขายหน้ามากๆเลยนะอ่ะป้าเดือนพูดได้เต็มปากเลยลองคิดดูสิว่า เข้ามาขอทานก็เขมรในประเทศไทยทำให้ ชาวไทยเนี่ยอายแค่ไหนแรงไม่พอแล้วเนี่ยในเทศกาลสงกรานต์ที่เขากำลังเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเนี่ยกลับมาลักขโมยเอา มือถือของนักท่องเที่ยวไปแล้วลองคิดดูสิชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาแล้วมือถือเขาเสียไปน่ะมือคิดว่าเป็นคนไทยสิแล้วเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยเขาโทษคนไทยเราเต็มๆเลยอายไหมล่ะทำให้เราเนี่ยอายเขาไปหมดเลยนะเพราะชาวเขมรนี่เลยเนาะนะคะเอานิสัยดี ไม่ดีอย่างเงี้ยนิสัย พูดง่ายๆคือเอานิสัย แบบนี้เนี่ยเอามาจากเขมรน่ะเอาไปกลับไปที่เขมรเลยนะอย่าเอามาใช้ที่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยน่ะเขาไม่ใช้กันหรือว่าต่างด้าวอื่นๆที่เขามาในประเทศไทยเขาก็คิดเขาก็ตรึกตรองดูว่าประเทศไทยเนี่ยมีกล้องวงจรปิดตั้งไม่รู้กี่ตัวทำไปแล้วน่ะก็คือไปไม่รอดแต่หนุ่มเขมรคนนี้กล้ามากนะกล้าที่จะท้ากับระบบไทยกล้าที่จะลองของไทยนะคะเป็นยังไงล่ะไปไม่รอดนะคะไปไม่รอดก่อนที่จะเข้างานมาก็เหมือนกันเขาก็ตรวจสอบแล้วนะคะว่าใครเอาอะไรติดตัวมาบ้างแล้วใครมีอะไรบ้างเนาะนะคะจะมาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเนาะเขาอุตส่าห์ตรวจสอบแล้วนะก็ยังไม่พ้นเนาะยังมีคนคนเนี้ยนะคะหนุ่มเขมรคนเนี้ยมาทำเรื่องไม่ดีให้กับคนไทยเราอีกนะคะคิดดูสิว่า คนที่เขามาเที่ยวกันเนี่ยคนที่เขามาเที่ยวมาสนุกสนานมาเล่นสงกรานต์เนี่ยนะคะเขากลับมองเห็นว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ไม่ควรที่จะมาเที่ยวประเทศไทยเป็นประเทศที่ ควรที่จะห่างไม่สมกับที่เป็นคำที่โปรโมทให้มาเชิญชวนมาเที่ยวประเทศไทยแต่พอมาแล้วมาเจอเรื่องไม่ดีแบบนี้นั่นเขาต้องคิดแบบนี้กันทั้งหมดนะคะเขาคิดแบบนี้กันทั้งนั้นถ้าเป็นชาวต่างชาติเนาะนะคะแต่ทีเนี้ย กับ ไม่ใช่คนไทยเป็นเขมรค่ะเป็นเขมรเพราะว่าคนไทยเราอ่ะไม่กล้าไม่ว่าทำอะไรนิดหน่อยโดนอยู่แล้วค่ะโดนรวบอยู่แล้วแต่เขมรคนเนี้ยมันเอาความกล้ามาจากไหนทำไมไม่คิดคิดสิว่าเขมรน่ะไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอเขมรเขาตามไม่ทันเหรอใช่ประเทศเขมรเคยออกข่าวมานะคะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามตามจับไม่เคยได้เลยน้อยครั้งมากที่จะตามจับได้ แต่ที่เนี่ยประเทศไทยนะคะหูตาคนไทยคนไทยเองก็เป็นหูเป็นตาให้กับกันและกันนะคะไม่ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้เฉยไปเห็นไหมล่ะคะคนไทยเราเนี่ยแหละที่เขาไปจับได้ว่าหนุ่มเขมรคนเนี้ย ลักเอามือถือไปเขาค้นออกมาเจอในกระเป๋าของเขมรของหนุ่มเขมรคนเนี้ยตั้งสี่เครื่องปฏิเสธเสียงแข็งปฏิเสธหน้าตาเฉยว่าไม่ได้เอาไปไม่รู้ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วมันไปอยู่ในกระเป๋าคุณได้ยังไง ใครไปจับยัดใส่กระเป๋าคุณเหรอถามว่าทำกันเป็นทีมหรือเปล่าพูดอย่างนี้ดีกว่าไหมคนนึงถือไม้คนนึงกรีดได้คนนึงใส่กระเป๋าเดินไปอย่างที่ป้าเดือนเคยเห็นในคลิปที่ประเทศเขมรเขาทำกันแบบนี้นะคะเขาทำอย่างนี้ แล้ว คิดสิเนาะว่าตัวเองจะไปรอดคิดสิเนาะว่าตัวเองทำได้คงได้เงินเป็นยังไงล่ะเข้าคุกนะคะเข้าคุกทีเนี้ยจับส่งกลับบ้านด้วยจับแล้วก็ปรับด้วยนะคะเสียมากกว่าที่ได้ซะอีกนี่ยังบอกหน้าตาเฉยว่าไม่ได้ทำไอ้ที่ไม่ได้ทำน่ะไม่ได้รอดคุกหรอกนะคะไม่ได้รอดการปรับหรือว่าไม่ได้รอดการจับกลุ่มของระบบไทยแน่นอนนะคะไม่ได้รอดจะปฏิเสธยังไงก็ตามหลักฐานมีให้เห็นอยู่เต็มตาว่าคุณกำลังทำอะไรไม่ดีให้กับประเทศไทยอยู่คุณกำลังประจานประเทศไทยอยู่คุณกำลังให้ร้ายประเทศไทยให้คนอื่นเขามองประเทศไทยไปในทางที่เสียหายเขมรพวกนี้เนี่ยไล่กลับบ้านไปให้หมดซะได้ก็จะดีนะคะป้าเดือนพูดถึงคนที่อยู่ในคลิปนะคะไม่ใช่รวมทั้งหมดเนาะคนดีเขาก็มีนะคะแต่ ทีเนี้ยพอเรื่องไม่ดีมันเกิดขึ้นเขาก็จะรวมเขมรไปหมดทุกคนใช่ไหมล่ะทีเนี้ยคนเขมรดีๆก็จะพลอยเสียไปด้วยนี่ไงอีตรงนี้นี่แหละคิดให้ดีนะคะจะทำอะไรนึกถึงคนดีๆเขาไว้บ้างตัวเองอาจจะ ครั้งเนี้ยลักขโมยเขาไปได้สำเร็จได้เงินไปเยอะแต่ลองคิดดูสิว่า คุ้มกันไหมกับที่ทำแบบนี้อย่าทำอีกนะคะอย่าล้อเล่นกับระบบไทยอย่าเอานิสัยไม่ดีของตัวเองในบ้านเมืองของตัวเองที่เคยใช้มาจนติดเป็นนิสัยและสันดานแต่ประเทศไทยนั้นเขาไม่ใช้กันนะคะอยู่เมืองไหนก็ขอให้หลิ่วตาตามไม่ใช่ว่าจะเอานิสัยตัวเองมาปนให้เขาเป็นไปเขาไม่ทำตามหรอกนะคะนิสัยไม่ดีอย่างนี้เอากลับไปไว้ในคุกใช้ด้วยตัวเองก็แล้วกันเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ